สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้อมก็อยู่ที่บ้านที่พร้อมขายแล้วนะคะ ก็คือหมู่บ้าน เคซี รามอินทรา 8 นะคะ ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนไทยรามัญหรือว่าเส้นหทัยราษฎร์นั่นเอง หลังนี้นะคะก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนาะ เราดีไซน์บ้านออกแบบรีโนเวทใหม่นะคะ เรามาเยี่ยมชมกันเลยดีกว่า มาค่ะ อันนี้ประตูอลูมิเนียม ประตูแล้วก็เป็น เหล็ก ตัดกับอลูมิเนียมลายไม้นะคะ ก็อันนี้ทำขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ หลังคานี้เป็นหลังคาใหม่นะคะ ก็เป็นหลังคาโรงรถที่เราต่อเติมขึ้นมาใหม่เลย โดยใช้ กระเบื้องลอนคู่ค่ะ ก็จะทนทานเป็นพิเศษเลย แล้วก็ตรงนี้อ้อม ตอกก่อระแนงไม้ขึ้นปิดบ้านไว้ให้ด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีโคมไฟมีไฟกิ่งไว้ให้ด้านข้างด้วย ซึ่ง โรงรถนี่นะคะ มีไฟทั้งหมด 3 ดวงเนาะ มีด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ ข้างหลังตรงนี้อีกดวงหนึ่งค่ะ ก็จะมีความสว่างพอสมควร แล้วก็ กระเบื้องโรงรถอันนี้เราก็ปูให้ใหม่นะคะ เป็นกระเบื้อง กันลื่นโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็เราโถมพื้นขึ้นมาให้ใหม่ด้วยนะคะ ก็ มันก็จะปรับระดับขึ้นมานิดนึง เรามาดูข้างในกัน อ้อมตรงนี้นะคะ อ้อมทุบหน้าต่างออกเนาะ แล้วก็ทุบประตูออกเพื่อให้ขยายเพื่อให้ใส่บานอลูมิเนียมเต็มบานได้นะคะ โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งภายในนะคะ อ้อมจะออกแบบให้ดูมีความสบายหูสบายตาเนาะ ก็จะมีความเป็นมินิมอล ไม้ผสมกับสีขาวนั่นเอง ก็อ้อมใช้สี TOA กึ่งเงาเนาะ แล้วก็กระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ค่ะ เป็นกระเบื้องเซรามิกลายไม้เนาะ ขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องอันใหญ่นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของชั้นใต้บันไดนะคะ ด้านในก็จะปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ก็สำหรับของจุกจิกเนาะที่เราแบบหาที่เก็บไม่ได้ก็มาเก็บไว้ห้องใต้บันไดนี้ได้ค่ะ มาดูข้างหลังกันเลย อันนี้เป็นห้องน้ำก็คือหลังนี้มีห้องน้ำ2ห้องเนาะ มีข้างล่างห้องนึงแล้วก็ห้องบนห้องนึง ห้องน้ำข้างล่างนี่ค่ะ ก็ดีไซน์ใหม่เนาะ ปูทั้งกระเบื้องพื้นแล้วก็กระเบื้องผนังใหม่ให้ด้วยค่ะ ซึ่งกระเบื้องพื้นอันนี้เป็นสำหรับกันลื่นโดยเฉพาะนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะคะ ต่อมาเลยก็คือเป็นห้องครัว ตรงนี้เราทำให้เป็นครัวโล่งเนาะ ก็จะทุบออกมาแล้วก็ขึ้นมาต่อเติมที่ครัวกัน มีเคาน์เตอร์ให้พร้อมเสร็จสรรพพร้อมซิงค์ไม้นะคะ อันนี้ทนทานเป็นพิเศษ และอีกอย่างหนึ่งเลยคืออ้อมแถมเตาพร้อมเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ประกัน 2 ปีนะ นับจากวันที่ซื้อก็ถ้าใครได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวอ้อมมีใบเสร็จสำหรับเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้เนาะน่าจะปีกว่าเลยแหละ เพราะว่าอ้อมคำนวณไว้ว่าน่าจะประกันได้อีกประมาณปีกว่า ปีประมาณ ปีครึ่ง ประมาณนั้นไปเรามาดูข้างบนค่ะ บันไดนี้คือก็ทาสีใหม่เช่นกันนะคะ เป็นสีน้ำมันนะคะ ด้านบนนี้นะคะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะ แล้วก็มีห้องน้ำข้างบนอีกห้องหนึ่ง เราไปดู ห้องข้างหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ห้องข้างหน้านี้นะคะ คือข้างบนนี้เราก็ปูกระเบื้องใหม่หมดเลยเช่นกันนะ แล้วก็ใช้สีภายในคือสี TOA ค่ะ ห้องนี้ทำฝ้าหลุมไว้ให้ด้วยด้านบนนี้เพิ่มความ หรูหราให้นิดนึงสำหรับฝ้านะคะ แล้วก็เป็นฝ้าฉาบเรียบที่เปลี่ยนใหม่เนาะ ข้างนอกนี้มี ระเบียงด้านหน้าให้ด้วย ซึ่งอ้อมใส่เหล็กดัดไว้ให้แล้วค่ะโอเคดูข้างนอกสักนิดนึงก็ได้โอเคระเบียงด้านนอกนี้ก็จะไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ว่า เราออกมา นั่งเล่นอะไรได้ ก็กระเบื้องนี้อ้อมก็ปูให้ใหม่เป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะ พร้อมกับ มุงหลังคาเพิ่มให้ใช้อันนี้ใช้หลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ ก็ยื่นต่อออกไปเพื่อบังแดดแล้วก็ กันฝนให้ได้บางส่วนด้วยมาเรามาดูห้องข้างหลังกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนข้างหลังนี้นะ ถ้าในความรู้สึกอ้อมอ่ะจะไซส์พอๆกับห้องด้านหน้า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีมุมตรงนี้ให้ด้วย มีมุมตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะเป็นช่องที่ว่าระหว่างทางขึ้นบันได เราสามารถวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้ เพื่อหลบมุมเนาะแล้วเราก็จะมีพื้นที่ในห้องนอนเพิ่มมากขึ้น ด้านหลังนี้ก็อ้อมเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม กระจกอลูมิเนียมให้นะคะ พร้อมกับมีเหล็กดัดที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็มาดูห้องน้ำข้างบนนะคะ ห้องน้ำข้างบนนี้จะใหญ่กว่าห้องข้างล่างนะคะ เข้ามาดูได้เลยสุขภัณฑ์อะไรเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเนาะ พร้อมกับกระเบื้องที่กันลื่นค่ะ โอเคสำหรับใครที่ชอบบ้านหลังนี้และอยากมาเยี่ยมชมนะคะ ก็สามารถติดต่ออ้อมได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ